กราบสวัสดีผมจุมเรียบส่วนเนี่ยเต็งออกคเนียนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องชาวกัมพูชาทักทายพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับ Hello everyone นะครับ Welcome to HONGTAE STYLE นะครับวันนี้เนี่ยก็จะมา reaction เพลงจากประเทศกัมพูชานะครับศิลปินกัมพูชา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ดังใน TikTok นะครับก็มีพี่ๆน้องชาวกัมพูชาเนี่ยก็ส่งมาให้ผม reaction นะครับก็เขาบอกว่าเป็นเพลงที่ดังใน TikTok อะไรเงี้ยฮะก็ผมก็ได้มาดูใน YouTube นะครับก็เป็นของพี่ PL คมสันนะครับซึ่งเขาตาบอดใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็มีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงนะฮะซึ่งเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงว่าเลิกดักเลิกดักเลิกดักเนี่ยก็คือว่าเป็นว่าเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับกินเหล้าอะไรเงี้ยฮะคือเลิกดักเลิกแปลว่ายกใช่ไหมฮะดักแปลว่าหมดคือยกให้หมดใช่ไหมฮะอ๋อ ก็เป็นเขาบอกว่าเป็นเพลงแบบแนวแนวตลกตลกขับขันอะไรเงี้ยฮะก็ยังไงเดี๋ยวลองมาฟังนะครับผมก็ยังไม่ได้ฟังตัวเต็มๆนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะก็ยังไงก็ให้กำลังใจพี่ PL คมสันด้วยนะครับทาง YouTube ฝากติดตามนะครับก็เขาก็มีผู้ติดตามเป็นหลักแสนเลยนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังนะครับก็ฝากติดตามHONGTAE STYLE ด้วยนะครับก็ thank you so much for watching and supporting HONGTAE STYLE นะครับขอบคุณมากๆนะครับกับขยม ออกคุณเจริญนะครับผมขอบคุณครับ <laughs> ไปชมเพลงกันดีกว่าครับ เลิกดัก
លើកដាច់លើកដាច់
เลิกดักเลิกดักยก
លើក ដាច់លើកដាច់
ดัก เลิกแบบยกแบบแก้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
លើកដាច់លើកដាច់
เลิกดักเลิกดัก
លើកដាច់លើកដាច់ឆ្ងល់អ្នកដែល ជួបជុំ ស៊ីផឹក កាន់កែវជុលពឹកថាលើកដាច់លើកដាច់
มันก็เป็นแนวแบบเต้นได้ เลิกดัก
អ្នកខ្លះ ទើបតែចេញមកពីពេទ្យអង្គុយ លេង បានមួយភ្លែតក៏ លើកដាច់ លើកដាច់បើ ផឹក ធម្មតាទៅវិថីចុះចាំបាច់បខំអីឲ្យលើកដាច់លើកដាច់
เป็นเพลงแบบสั้นๆนะครับ เลิกดัก เลิกดัก
បើផឹកធម្មតាមិនសម្រេចផឹកតតែលើកដាច់មិនបាច់ហៅខ្ញុំទេណ
เลิกดักเลิกดัก
ារាប់អានរាប់ចេញមកពីចិត្តកុំរាប់ហើយគិតតែលើកដាច់លើកដាច់
มันก็มีแบบ
អ្នកខ្លះ រាប់តែ ពេលស្រវឹង ពេល ស្វាងស្ងាត់ឈឹងព្រោះមិនបានលើកដាច់ល្ងាចឡើងដឹងតែទេហើយគ្នាអាំងមន់អាំងទាទិញស្រារួចស្រេចពេល ផឹកតាំង អង្គុយវែកញែកអ្នកណាលើកមិនដាច់មិនបាច់រាប់អានទេណា
มิกแบบเต้นได้ เลิกดัก เนี่ย เลิกดักแบบยกหมดแก้วใช่ไหม
ផឹក ស៊ីឲ្យ មានរបប មានរបៀបផឹកដែលសារសុខភាពកុំលើកដាច់លើកដាច់យើង ផឹក កុំខ្លាចអ្នកលក់ក្របើ ផឹកយក ល្អកុំលើកដាច់លើកដាច់
เลิกดัก สุขเพียบ เลิกดัก
ជុំគ្នាគឺ ដើម្បីសប្បាយកុំបង្ខំគ្នាឡើយឲ្យលើកដាច់លើកដាច់
เลิกดักเลิกดัก
យើង ផឹកចង់ មានអ្នកចចែកកុំបង្ខំលើកដាច់តាមស្រួលទៅណាមិនអូខេអត់អ្នកខ្លះគេសមត្ថភាពខ្សោយ ជាងយើងហើយគេចង់អង្គុយលេងជាមួយយើងហើយបើយើងបង្ខំឲ្យគេលើកដាច់រហូតចឹង ងាប់ហើយ គ្នា
โอเค เลิกดักเลิกดัก
ខ្ញុំនិយាយចឹងត្រូវទេលោកតាលោកយាយ
นี่ อันนี้เนี่ยเป็นช็อตตลกตลกของเขานะ เลิกดักเลิกดักนะฮะ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงLerk Dach เป็นเพลงดังใน TikTok ใช่ไหมฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ อย่างพี่ชาวกัมพูชาเขาบอกว่าเป็นเพลงที่ตลกเป็นเพลงที่เกี่ยวกับอย่างที่บอกแหละเป็นเลิกดักก็คือยกหมดแก้วกินเหล้าวงเหล้าอะไรเงี้ยก็คือน่าจะเป็นเพลงที่ว่าเป็นเพลงที่แบบเหมือนจิบเหล้าในวงเหล้าเขาก็แซวๆมีมุกตลกคำขันออกมาในเพลงอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าก็เป็นเพลงที่เขาเนี่ยทำออกมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ชาว TikTok เนี่ยนำมาเล่นนำมาลงใน TikTok กันเยอะมากนะครับก็สำหรับพี่ <coughs> นะครับ PL คมสันเนี่ยเขาตาบอดใช่ไหมฮะแล้วก็แต่ว่าเขามีความสามารถด้านการร้องเพลงก็ผลิตผลงานเพลงทาง YouTube ใช่ไหมฮะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะถ้าเป็น YouTube เขาก็ถือว่าเขาเนี่ยไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตคือสู้คือเรามีความสามารถเราก็พยายามจะถ่ายทอดความสามารถที่เรามีเนี่ยผ่านออกมาไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook เนี่ยก็ถือว่าต้องยอมรับครับต้อง respect พี่เขานะฮะคือไม่พิการทางร่างกายแต่ใจเขาไม่ได้พิการนะฮะก็พยายามสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนที่รอฟังให้กับแฟนเพลงของเขาอะไรเงี้ยถือว่าขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ได้มาฟังเพลงนี้ก็ถือว่าเขาก็ได้เป็นคนที่ entertain คนหนึ่งเป็นคนที่มีน้ำเสียงในการร้องเพลงที่ก็ ดีพอสมควรแล้วก็มีการ entertain มีการใส่มุกมีการ พูดเป็นคำคำพูดเป็นมุกอ่ะเป็นมุกตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า ดีครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง พี่คมสันแล้วก็ พี่ๆทุกคนนะครับก็ขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับแล้วก็ถ้ามีเพลงอะไรที่อยากให้ผม reaction ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณนะครับ thank you so much for watching and supporting นะฮะ ที่มาติดตามให้กำลังใจกันนะครับก็ยังไงก็จะถึง 20,000 subscriber นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจมาติดตามนะครับเดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามา reaction เพลงใหม่นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเลิกดักเลิกดักนะฮะอย่าไปยกเบาๆพอนะครับอย่าไปยกหนักๆนะฮะเดี๋ยวจะเมาเอานะฮะโอเคครับผมลาไปก่อนนะฮะเรียนเฮย